คาถามหาสำเร็จนะครับ สวดท่องเวลาจะไปเจรจา เวลาทำงาน เวลาทำธุรกิจ หรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งที่ดีนะครับ จะช่วยให้เจอแต่เรื่องดีๆ พ้นจากอุปสรรคปัญหา ให้ตั้งนะโมขึ้นมาสามจบ แล้วสวด นะโมพุทธายะสิทธัง จากนั้นเนี่ยก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับว่า ขอให้การเจรจา การทำงานนี้ราบรื่น ประสบความสำเร็จ อย่าได้มีอุปสรรคปัญหาใดๆ ขอให้เจรจาได้ เจรจาดี แล้วก็ได้รับเงินทองนะครับ ก็เป็นคาถาหนึ่งนะครับที่แนะนำให้พยายามสวดบ่อยๆ ก็จะดีกับตัวของคุณเองนะ สุดท้ายนะครับ ผมขอฝากไว้นิดนึง หากใครที่สนใจอยากบูชาเหรียญท้าวเวสสุวรรณประทับองค์พระราหู ขอพร เรื่องโชคลาภ สิริมงคล ป้องกันสิ่งไม่ดี ก็สามารถกดที่ตะกร้าได้ครับ